บริษัทต้นกล้านะครับ มีข้อมูลเกี่ยวกับการตั้งวงเงินสดย่อย การเบิกชดเชยเงินสดย่อยไว้นะครับคำสั่งบอกว่าให้บันทึกรายการในสมุดรายวันทั่วไปนะครับ โดยบันทึกเงินสดย่อยแบบจำกัดวงเงินนะครับ เรามาเริ่มกันที่รายการแรกเลยก็คือวันที่ 1 มกราคมนะครับ บริษัทตั้งวงเงินสดย่อยเท่ากับ 10,000 บาทนะครับ 1 มกราคม เวลาตั้งวงเงินสดย่อยนะครับ ก็เพิ่มวงเงินสดย่อยนะครับ โดยเดบิตด้วยเงินสดย่อยนะครับ เงินสดย่อยเป็นสินทรัพย์นะครับ เมื่อเพิ่มก็จะต้องลงทางด้านเดบิตนะครับ 10,000 บาท และเครดิตด้วยธนาคารนะครับ ไปถอนเงินจากธนาคารออกมานะครับสำหรับวงเงินสดย่อยนะครับ ต่อไปนะครับ ข้อ 2 บอกว่าผู้รักษาเงินสดย่อยนะครับ สรุปค่าใช้จ่ายระหว่างเดือนที่เกิดขึ้นนะครับ มีค่าใช้จ่ายตั้งแต่ค่าใช้จ่ายเบ็ดเตล็ดค่ารับรอง ค่าวัสดุสิ้นเปลือง เอกสาร IOU ค่าน้ำมัน ค่าซ่อมแซมนะครับ ค่าใช้จ่ายดังกล่าวเนี่ยจะต้องมาถูกบันทึกในตอนสิ้นเดือนนะครับ เราก็จะนำข้อมูลดังกล่าวนะครับ มาลงบันทึกบัญชีกันนะครับ ตอนสิ้นเดือนของเดือนมกราคมก็คือวันที่ 31 มกราคมนะครับ เราก็บันทึกค่าใช้จ่ายที่เกิดขึ้นจริงเลยนะครับ ก็คือการเดบิตด้วยค่าใช้จ่ายเบ็ดเตล็ด 2,590 ค่ารับรอง 1,964 ค่าวัสดุสิ้นเปลือง 1,000 บาท เอกสาร IOU จากพนักงานก็คือค่าใช้จ่ายที่ให้พนักงานติดหนี้เราก่อนนะครับ ก็คือบริษัทจ่ายเงินให้กับพนักงานไปก่อนนะครับ เขียนว่าเอกสาร IOU นะครับ 800 บาท เป็นค่าใช้จ่ายที่การจ่ายไปด้วยนะครับ ค่าน้ำมัน 1,960 และค่าซ่อมแซมนะครับ 1,120 นี่คือค่าใช้จ่ายนะครับที่เกิดขึ้นระหว่างเดือนมกราคม และเราจะต้องเบิกเงินเพื่อมาชดเชยวงเงินสดย่อยนะครับ ก็เลยจะต้องเครดิตด้วยบัญชีธนาคารนะครับ บัญชีธนาคารที่เราเนี่ยเครดิตออกก็คือการที่เราไปเบิกเงินจากธนาคาร หลักในการดูว่าเราจะเบิกเงินมาชดเชยเท่ากับเท่าไหร่นะครับเราตั้งไว้ที่วงเงินสดย่อยของเราที่เราเคยตั้งไว้ในตอนแรกก็คือ 10,000 บาท วงเงินสดย่อยที่ควรจะมีอยู่นะครับและไปลบกับเงินสดคงเหลือที่เราตรวจนับได้นะครับซึ่งในโจทย์ข้อนี้เขาก็บอกว่าเงินสดนะครับที่เหลืออยู่ในตอนสิ้นเดือนเนี่ยเหลือเท่ากับ600 บาทเท่านั้นนะครับดังนั้นเราก็ลบกับเงินที่เหลืออยู่นะครับ600 บาท เมื่อนำ 10,000 ลบ 600นะครับก็จะเหลือเท่ากับ 9,400 บาทนะครับตัว 9,400 บาทนี้ก็คือตัวเงินนะครับที่เราจะไปเบิกชดเชยจากบัญชีธนาคารนะครับแล้วเราก็มาดูกันว่า เกิดเงินขาดหรือเกินจากการที่เราเนี่ยได้มีการจ่ายค่าใช้จ่ายไปในระหว่างเดือนนะครับเราก็รวมยอดทางด้านเดบิตกันนะครับว่าได้เท่ากับเท่าไหร่กัน ด้านเดบิตนะครับก็คือ 2,590 นะครับบวก 1964 บวก 1,000 บวก 800 บวก 1960 บวก 1120 นะครับ จะมียอดเท่ากับ 9,434 ครับ ในขณะที่ด้านเครดิตมีเท่ากับ 9,400 เราจะเห็นว่าด้านเครดิตน้อยกว่านะครับผลต่างคือ 34 บาท ดังนั้นผลต่างนั้นก็ต้องใส่ทางด้านเครดิตนะครับและเขียนว่า เงิน เกิน และ ขาดบัญชีนะครับ ด้วยยอด 34 บาทนะครับจากผลต่างที่เกิดขึ้นนะครับ เรามาดูต่อนะครับสำหรับคำสั่งข้อที่ 3 บอกว่า ลดวงเงินสดย่อยอีก 1,000 บาทในวันที่ 10 กุมภาพันธ์นะครับหัวข้อนี้นะครับในวันที่ 10 กุมภาพันธ์เนี่ย ก็คือการลดวงเงินสดย่อยลงนั่นเอง ลดลงอีก 1,000 บาท เมื่อเราต้องการลดวงเงินสดย่อยนะครับเงินสดย่อยเป็นสินทรัพย์นะครับเมื่อต้องการลดลงจะต้องลงทางด้านเครดิต จึงเครดิตด้วย เงินสดย่อยนะครับ ด้วยยอดที่ต้องการลดก็คือ 1,000 บาท และ เงินที่เกินมาที่ผู้รักษาเงินสดย่อยถืออยู่นั้นก็ควรจะต้องนำไปฝากเข้าบัญชีธนาคารนะครับจึงเดบิตด้วยธนาคารนะครับ เงินฝากธนาคารเพิ่มขึ้นจากการนำเงินส่วนที่เกินเนี่ยเข้าบัญชีธนาคารเพราะเราต้องการลดวงเงินสดย่อยลงนะครับ นอกจากนี้นะครับเขายังบอกว่า เขาให้เพิ่มวงเงินสดย่อยนะครับในวันที่ 20 กุมภาพันธ์ให้มีวงเงินสดย่อยทั้งสิ้นเท่ากับ 15,000 บาทนะครับ เรามาลงบันทึกบัญชีกันนะครับในวันที่ 20 กุมภาพันธ์ 20 กุมภาพันธ์ ต้องการเพิ่มวงเงินสดย่อยเมื่อต้องการเพิ่มวงเงินสดย่อยก็จะต้องเดบิตด้วยเงินสดย่อยนะครับ แล้วก็ไปเบิกเงินจากธนาคารมานะครับ จึงทำให้ธนาคารลดลง คราวนี้ปัญหาของเราก็คือว่า แล้วจะลงด้วยยอดเท่ากับเท่าไหร่ล่ะ เราก็ต้องมาทราบกันก่อนว่า ณ ปัจจุบันนี้ก่อนที่เราจะเพิ่มวงเงินสดย่อยนั้น เรามีวงเงินสดย่อยอยู่เท่ากับเท่าไหร่นะครับ ในตอนแรกเลยเนี่ยเรามีวงเงินสดย่อยเท่ากับ 10,000 บาท พอมาถึงวันที่ 10 กุมภาพันธ์เนี่ยเราได้ทำการลดวงเงินสดย่อยลง 1,000 บาท ดังนั้นเงินสดย่อยก็จะเหลือแค่เพียง 9,000 บาทเท่านั้นนะครับ และพอมาถึงวันที่ 20 เนี่ยบอกว่าต้องการให้มีวงเงินสดย่อยเท่ากับ 15,000 บาท เมื่อเรามีอยู่ของเดิมเท่ากับ 9,000 แล้ว เราต้องการให้มีเท่ากับ 15,000 บาท ก็แปลว่าเราจะต้องทำการเพิ่มอีก 6,000 บาท ดังนั้นได้ข้อสรุปนะครับว่าเมื่อเราต้องการเพิ่มวงเงินสดย่อยให้ได้เท่ากับ 15,000 ก็แปลว่าเราต้องเพิ่มอีก 6,000 บาท ดังนั้น 6,000 บาทก็ใส่ด้านเดบิตนะครับสำหรับเงินสดย่อย และลดยอดเงินฝากธนาคารลงนะครับ 6,000 บาท จุดตรงนี้นะครับในวันที่ 20 กุมภาจะแตกต่างกับวันที่ 10 กุมภาตรงที่ว่า ในวันที่ 20 กุมภานั้น เขาต้องการให้มีวงเงินสดย่อยล็อกไว้เลยที่ 15,000 เราเคยมีเท่าไหร่เนี่ยจะต้องปรับให้มีเท่ากับ 15,000 ให้ได้นะครับ เราต้องหาเองสำหรับวันที่ 10 กุมภาพันธ์เนี่ยนะครับเขาบอกว่าเขาต้องการให้วงเงินสดย่อยนั้นลดลงเท่ากับ 1,000 บาท เขาบอกตัวเลขมาเลยนะครับว่าต้องการให้มันลดลง เมื่อเราทราบตัวเลขว่าต้องการลดลง 1,000 บาท เราจึงลงได้เลย ในขณะที่วันที่ 20 กุมภาเนี่ยไม่ได้บอกว่าต้องการให้เพิ่มเท่าไหร่ แต่บอกว่าต้องการยอดรวมของวงเงินสดย่อยเท่ากับ 15,000 ดังนั้นหน้าที่ของเราคือจะต้องไปหาว่าของเดิมเรามีวงเงินสดย่อยอยู่เท่าไหร่ และจะต้องเพิ่มเท่าไหร่ เมื่อรู้ว่าจะต้องเพิ่มเท่าไหร่ ก็จะต้องลงด้วยยอดที่เราต้องการเพิ่มตามที่เราคำนวณได้นะครับ